ครับ ปอมโอเคไหม อ๋อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ ค่ำนี้กับคุณปาจรีย์ สวนสินพงษ์และดิฉันปาริชาติไตรกวีค่ะ ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ปอมครับปอมครับ
เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต
ลุกขึ้นให้พี่โอดูหน่อยเร็ว คุณปอม คุณปอมลุกขึ้นให้พี่โอดูหน่อยเร็วๆปอมครับปอม
พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ คณะกรรมการร้านกองทัพอากาศและร้านสมาคมแม่บ้านทหารอากาศเฝ้าทูลละอองพระบาท
ปอมลุกขึ้นให้พี่โอดูหน่อยเร็ว ลุกขึ้นอึดจุดอึดจุดหน่อยเลยอึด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 
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากสภากาชาดไทยเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย
อึดเดินได้ยืนได้ยัง ได้ยังได้แล้วใช่ไหม
คณะกรรมการร้านสภาทนายความเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากสภากาชาดไทยเพื่อบำรุงสภา
คุณปอมทำพี่โอตกใจอ่ะ